สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเมื่อนี้มาอยู่กับช่องบอน Channel อีกแล้วนะคะ บอน Channel เอาละค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะบอกกันมาร้องทดสอบแบบว่าร้องแบบว่าเออ เห็นอยู่ใน TikTok แล้วก็เห็นอยู่ในแบบหลายๆอย่างที่เขาเอาครีมมาผสมผสมค้นค้นเทเทกันนะนะซึ่งบอกกันอยากรู้ว่า มันจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงเพราะว่าบอลนี่ทำมาทาครีมบอลยังมือแรงนี่ยามมือแรงนะคะน้องบริไม่ชอบทาครีมแต่ว่ายังมือเช้านี้น้องบริทาแค่ครีมกันแดดนะคะบอกขอบอกกันแล้วกันว่าครีมกันแดดของอีอย่างแต่แบบนี้หลอดนี่นะคะเพราะว่ามันมี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกไปหาซื้อกันได้กันละกันเลยนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดโรงงานเองเลยก็แล้วกันนี่เห็นกระจาดเขาบอก กระจาดเก่าๆแก่ๆหนึ่งอันนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเหยียบกล้องก่อนแป๊บหนึ่งแล้วเราก็จะเอาครีมมาผสมกันนะคะ วันนี้ว่าครีมเราจะได้กี่ตัวเดี๋ยวก่อนอื่นขออนุญาต ซึ่งบอยไม่รู้ว่ามันจะ ทำได้ไหมหรือว่ามันจะอะไรยังไงนะคะ ทุกคนค่ะอันนี้คือทำเองนะคะ ไม่ได้ดัดจริตเอาไปจำหน่ายนะคะ ห้ามทำให้เกิดดราม่าหีแตก for you คือบอลจะทำให้ดูเองนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวมันหาข้อมูลให้มามันเป็นแบบใดเดี๋ยวแป๊บนึง หาข้อมูลให้เลยตอนนี้สดๆร้อนๆเลยนะคะเขาสิได้แบบว่าลูกกันไปเลยว่าถ้าผสมครีมเองเนี่ย ผสมครีมใช้เองมันจะเป็นอะไรนะคะ ผสม ครีม ใช้เอง เป็นอะไรไหม เดี๋ยวบอลค้นหายเลยนะคะ อืม นี่มีคนถามในกระทู้พันทิปนะคะว่า ถ้าเอาครีมทาผิวที่มีทั้งหมดมาผสมรวมกันแล้วทาจะเกิดผลเสียอะไรบ้างคะ ที่เคยเคยได้ยินมานะคะ คือมันจะไม่เห็นผลค่ะ หรืออาจจะไม่เห็นผลเท่าที่ควรแทนที่ครีมนั้นจะมีประสิทธิภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะเหลือแค่ สิบถึงยี่สิบ อันนี้คนแรกว่า คนที่สองว่า ลองทาแบบนี้สิคะข้างหนึ่งทาจุดๆๆอีกข้างหนึ่งทาจุดๆแล้วจุดๆให้ใช้ทีละสูตรค่ะ แล้วก็การเอามาผสมกันไม่ได้ทำให้ปริมาณใช้ในแต่ละครั้งเพิ่มขึ้นนะคะ ดังนั้นการผสมกันเพื่อให้มันหมดเร็วๆนี่คงใช้แก้ปัญหาค่ะ แนะนำว่าไม่ควรผสมและเทออกมาผสมมันจะถูกแสงค่ะ อาจทำให้ประสิทธิภาพของวิตามินลดลง ให้เลือกใช้ทีละตัว โดยเลือกตัวที่หมดอายุก่อนหรือผสมก่อน ถ้าวันหมดอายุหรือใกล้เคียงกันก็สลับกันกับกลางวันกลางคืน สรุปแล้วเขาก็บอกว่าไม่อยากให้ทาผสมกันแต่บอกเป็นอย่างมือนี้เขาลืนความเพราะมันเป็นคนลืนถ้าบลืนเท่ากับบลูเป็นบอก เดี๋ยวเราจะมาผสมกันค่ะ เริ่มอันดับแรกครีมที่บอลจะเทลงไปนั่นก็คือเป็นครีม จุดๆๆนะคะ คือบอลสั่งมาเขาบอกว่ามันเลิศมันปัง เดี๋ยวบอลก็จะ บีบลงไปค่ะ กระถาดนี่บีบปุ๊บกูก็สิเอาไปเฮ็ดกินต่อบัดนี้ย้ายกูก็สิว่าเอ้า ไม่ยังคะนี่คือเป็นกินแบบนี้อันนี้มันเป็นกินสับปะรดนะคะเพราะมันเป็นวิตามินซีวิตามินซีนะคะทาลงเทลงไปแล้วปุ๊บแมันบอกจากนั้นมันจะบีบครีมของอันนี้นะคะจุดๆแบรนด์จุดๆที่มันหอมๆเป็นกลิ่นดอกไม้นะคะตามเซ็นทรัลเซ็นทรัลก็มี บีบลงไปค่ะนี่ มันไม่รู้หรอกว่ามันสิได้ใส่ได้ดีหรือว่าบ่ดีแต่ว่ากูสีเฮ็ดนั่นแหละแล้วก็ครีมตัวนี้นะคะเป็นโคโค่นัทอะไรก็ไม่รู้นะคะ ที่เขาส่งมาให้ ลองเลยกระเทยบอก บอกให้เฮ็ดเองนี่แหละกูก็เฮ็ดเองตักลงไปหนึ่งช้อนชานะคะเพราะว่าเราจะไม่ทำเยอะนะอุ้ยดูเริ่มแล้วได้ดีโรงงานผลิตครีมกวนเอง อุ้ย สูตรน้องบรีนะคะนี่ เอาปิดบ่ได้เมียมันเลยปะ อุ้ยหอมมาก แล้วก็เป็นครีมวิซีของแบรนด์จุดๆที่สั่งมานานแล้วนะคะแต่ว่าก็ใช้ไม่หมดสักทีเพราะมันเยอะนะคะ ครีมกระปุกแบบนี้ มีเลขที่จดแจ้งไหม มีเลขที่จดแจ้งนะคะตัวนี้มีเลขที่จดแจ้งไม่ต้องห่วงนะคะ แล้วตัวนี้ก็มีเลขที่จดแจ้ง เหมือนกันค่ะเห็นไหมตรงนี้มีเลขที่จดแจ้งเหมือนกันเลยนะคะจะเลือกครีมอะไรก็เลือกใช้ดีๆนะคะแต่ว่า กระปุกมันก็ไม่น่าใช้หรอกถ้าพูดจริงๆอะ แล้วก็ตัวนี้ที่มันดังๆนะคะเราก็จะเทจากลงไปเลยค่ะ วิอย่าเทเยอะนะเดี๋ยวมันเป็นเหนียวนะคะจากนั้นเราก็จะเริ่มคนเลค่ะ เริ่ม ตัว นี่ละบริษัทน้องบอลลี่นะคะนี่เออ นี่เห็นบอมันก็จะเป็นแบบนี้อุ้ยกูไม่ได้ขายเด้อสูอย่ามาว่ากูขายเด้อค่ะกูไม่ได้ขายเด้อค่ะนี่ทำใช้เองนะคะเราก็จะมารอดูวิสูคือสลามนี่ล่ะสู กลิ่นหอมๆของครีมเอ่อออเรนทัลนะคะเพราะว่ามันบีบของออเรนทัลลงไปด้วยที่มันหอมๆนะคะ ดูสู วิมันก็จะเป็นแบบนี้มันก็เป็นครีมนั่นแหละเรื่องของเรื่องคือมันก็เป็นครีมนั่นแหละแต่ว่าเขาเอามาผสมกันซื่อๆเพราะว่าฮาลังคนแบบอยากตัวเองบอกแล้วมันก็จะมาทำให้ดูแต่เขาบอกว่า เขาไม่แนะนำให้ทำเพราะว่าเดี๋ยวมันจะทำให้ประสิทธิภาพของครีมตัวนั้นๆน่ะลดลงให้ทาทีละตัวก็ได้แต่ว่าเขาก็อยากลองเนาะเกิดมาเป็นคนเขาก็ต้องลอง ดู ดู วิเนื้อครีมมันก็จะเข้ากันนะคะทุกคนเดี๋ยว เม คนครีมเองเนาะคนครีมใส่เองน้องมากูเลือดบลา ในใจอยากใส่ฮอตกูตาลงไปพร้อมผลมันจะสีขาว นี่นะคะทุกคนค่ะก็จะเป็นแบบนี้อุ้ย นี่ เป็นเนื้อครีมแบบนี้เห็นไหม เป็นเนื้อครีมแบบนี้นะคะ อย่าไปดัดจริตทำผสมเองแล้วขายเองนะคะพวกเหี้ยอย่าไปทำนะคะแบบนั้นนะคือเหี้ยนะคะครีมที่ไม่มีออยงออยนี่แล้วก็ไปผสมกวนเองแล้วก็ไปเฮ็ดมาขายจังสั้นให้คนนี่มึงคันมึงอยากเฮ็ดแต่มึงเฮ็ดใส่เองนี่ขี่ข่าว่าจะไปต้องไปกวนเองแล้วก็ขายผู้นั้นผู้นี้อีบอมิกสัจจะอีสัวซาดน้ำหมาปะเจียลูกเขาลานพ่อลานแม่มึงใส่ ลานพ่อลานแม่มึงเกิดพื้นผิวเสียมึง รับผิดชอบให้เขาจังได อีแบนเทียนนั่น เพราะฉะนั้นมึงอยากเฮ็ดมึงเฮ็ดใส่เองเลยแค่นี้มึงเฮ็ดใส่เองอันนี้กูก็เฮ็ดใส่เองคือกันห้ามเอาออกไปจำนงจำนายแล้วดัดจริตติดป้ายยังสั่นจังซี่ซุมเรียกซื้อครีมนั่นสุกะเบิ้งดีๆมันเป็นสักแต่ว่าอันใดดังๆสุกะหามาใส่หามาแปะหามาประโลมลงผิวสูอยู่นั่น ผิวสูเป็นกากเป็นเกี้ยนบ่มีหมาตัวใดซ้อยสูได้เข้าใจบ่อุ้ยมันสนุกอยู่นะทุกคน บ่ว่าเห็นได้ครีมมันมึงเห็นบ่ครีมมันนั่น ที่เขาออกข่าวดังๆนั่น เออเพราะฉะนั้นจะใช้อะไรก็ต้องดูดีๆนะคะ อุ้ยทุกคนดู อุ้ย หอมแล้วเดี๋ยวหาแนวใส่ก่อนไม่มีแนวใส่ค่ะ โอเค number one ไม่มีแนวใส่มันก็จะใส่ในกระปุกนี้ อันนี้มันเป็นกระปุก อันนี้เดี๋ยวใส่ลงไปในนี่เลย ใส่ลงไปในนี่เทโจกก็เทเลยนะคะทุกคนค่ะแต่ไม่ขอให้ดูนะว่ามันคือของอะไรแต่ว่า บอกว่าสั่งมาเหมือนกันแต่ว่ามันมีเลขที่จดแจ้งอยู่นะคะบอกก็เลยแบบ เลขที่จดแจ้งนี่ตรวจสอบได้บ่บุตรวจสอบได้อยู่ดอกคันมีเลขที่จดแจ้งนั่น ครีมนี่เขาบอกว่ามันบ่มีอย.แบบว่ามันไม่มีอย.อยู่แล้วครีมเพราะว่ามันเป็นอ๋อ ครีมนะคะอย.คือของกินประสัน อืมเขาจะแบบอย.คือของกิน ครีมก็คือครีมย้ายกูก็เลยสิมาเอาเป็น ก็สิว่าเป็นขนมที่ใดบุย้ายกูก็สิตักใส่ปากก็สิ เป็นแนวใหม่อีกละสูก็ต้องไปเฮ็ดเฮ็ดแล้วก็ต้องล้างเลยด้วยนี่ เออเดี๋ยวย้ายไปตักใส่ปากกูสิเป็นแนวใหม่ อืมอืม เห็นไหมทุกคนเดี๋ยวมันจะเอาอันนี้ให้ดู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  ดูดูดูความอันนี้มัน ปึ๊บ เราไม่รู้หรอกว่ามันดีไม่ดีแต่ว่าเราก็ ลองทำเฉยๆอันนี้คือการลองนะคะไม่ได้ให้ทำตามนะ มันก็เป็นครีมอ่ะมันก็เป็นครีมปกติ แต่เขาบอกว่าไม่แนะนำให้ทำนะคะทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นทุกคนบ่ต้องไปเฮ็ดเดี๋ยว บอกก็มาทำให้ดูแล้วมันก็เป็นครีมปกติเอาดีๆคือเขาทาแยกก็มันน่าจะดีกว่าไหมเข้าใจบ่ คือเราทาแยกเองอ่ะมันน่าจะดีกว่า อันนี้ก็ ก็มันเป็นครีมอ่ะเป็นครีมเลย ดู นี่ อันนี้คือครีมผสมเองหลายๆสูตรเดี๋ยวทาขาก่อน เราต้องทานะคะเพราะว่าเราได้ทำแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเสียดายมัน แต่ว่าก็สำหรับคนที่ชอบทาครีมอะไรแบบเนี้ยก็ต้องดูดีๆนะคะเวลาสั่งอะไรนงในเน็ตในอะไรแบบเนี้ยก็ต้องดูขอดูใบออยใบเลขที่จดแจ้งเขาเลยบริษัทที่ตรงที่ตั้งจังสิขอดูได้เพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของเราเราเป็นผู้บริโภคเราเป็นผู้ ซื้อผู้บริโภคแปลว่าอย่างกับบลูกว่าไปซื้อนี่แหละเพื่อกูว่าถือ นั่นแหละค่ะทุกคนค่ะกระจบครีมไปแล้วนะคะกวนครีมไซส์เองนะคะอืม ก็ที่เป็นประมาณนี้แหละเดี๋ยวนี่ก่อน แป๊บ ทาลงไปเลยค่ะ น้ำคงน้ำแข็งอยากปังอยากหยังสำหรับใครที่อยากผิวขาวก็บำรุงรักษาผิวแต่สำหรับบอลบอลมันไม่ขาวแล้วแหละเพราะว่าบอลก็ฉีดด้วยอะไรด้วยแต่มันก็ไม่ขาวเพราะว่าบอลแบบได้เท่านี้นะคะผิวคนเรามันขาวได้เท่านี้ก็คือเท่านี้นะคะ เนาะเข้าใจป่ะพี่น้องเจ้าสิไม่ข่อยขาวคือหยอกกล้วยมันก็บ่แม่นก็บ่ได้เพราะว่า ข่อยก็เป็นคนแหล่คนดำคนหนึ่งนี่แหละคน สกปรกบ้านๆคนหนึ่งเจ้าสิให้ข่อยผิว ขาวคือหยวกกล้วยมันก็บ่แม่นแล้วข่อยก็เฮ็ดบ่ได้เข้าใจบ่ คนดำก็คือดำจะมาให้ขาวเหมือนหยวกกล้วยมันก็ไม่ได้เกิดมากูก็เป็นแบบนี้มึงสิมาท่วงมาว่ามันอย่างกูมึงสิคาดหวังอย่างกับกูแต่ขนาดพ่อกับแม่กูก็ยังไม่คาดหวังกับสีผิวกูกูเป็นอย่างกูผิวขาวแล้วกูสิขาวกูสิขาวกูสิเลี้ยงดีหรือไงมันเสียในกูมันไปโรงเรียนหรือไงสมมตินี่กูกับขี้ข้านคือหมาอยู่มันผิวดำผิวขาวกับขี้ข้านคือเก่าเพราะฉะนั้นไม่ต้องมาตัดสินคนที่ผิวหนังว่าช่วงนี้ดำขึ้นนะช่วงนี้นั่นจะเสือก ได้เสือกแต่พ่อกับแม่กูก็ไม่ได้เดือดร้อนตัวตนน้ำกูไม่ได้อุกพ่อตายได้ล่ะสีผิวกูน่ะไม่ได้ให้พ่อกับแม่มึงตายคือกันเพราะฉะนั้นอย่ามายากน้ำเขาเขาที่สูงดำล่ำเตี้ยเขาที่ผิวสองสีเขาที่ผิวยังมันกระเลี้ยงของเขาเขาที่เตี้ยดำดั้งหักตั้งแต่มันกระเลี้ยงของเขามีปากกระสักเขาไปจะกินเขาแต่มึงจะสูไม่ถือคนตบคักหลาย คนแบบนี้เสียมารยาทแหงจะไปคบเดี๋ยวทวงผู้นั้นผู้นี้เดี๋ยวดำเดี๋ยวขาวเดี๋ยวแร่จังสันจังซี่เดี๋ยวอ้วนนะจังสันจังซี่มึงอย่าไปหาว่ามันสอนถึงครอบครัวมึงมาบ่มีคนบอกคนสอนมึง มีอย่างมึงว่าเขาเนี่ยมึงเก็บไว้ในใจมึงสีด้าเขาอยู่ในใจก็แล้วแต่มึงสีแบบใดก็แล้วแต่แต่ว่ามึงอย่าบอกเป็นน้ำเสียงน้ำปากออกมามารยาทมันควรมีขี่ข้าเขา